สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ เราจะมาสอนทำอีโมจินะคะ แบบไม่ต้องโหลดแอปให้มันยากเลยนะคะทำง่ายๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสอนกันค่ะวันนี้ในคลิปนี้นะคะ ต้องมีแอปแป้นพิมพ์อันนี้ก่อนนะคะ ทุกคนเนี่ยแป้นพิมพ์อันนี้เลยทุกคนต้องมีไว้ก่อนนะคะ ติดเครื่องไว้ก่อนเลยนะคะ ทุกคนต้องมีนะคะ ทุกคน อ่ะ ทุกคนมาไม่มีก็ต้องไปโหลดก่อนนะคะ ทุกคน สมมติเราโหลดมาแล้วนะคะ เข้าไปแอปอะไรก็ได้ที่มันเป็นข้อความส่งข้อความได้แล้วแล้วเราจะเข้าWhatsAppนะคะทุกคน มีคนโทรมาแป๊บนึงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราอันนี้ก่อนนะ รับเขาก่อน แป๊บนึงนะ ต่อนะคะทุกคนก็คือกดข้อความนั่นเลยนะคะ กดแบบค้นหาข้อความเลยนะ แล้วก็กดอันที่แบบเป็นสี่เหลี่ยมสี่อันนะทุกคนนะคะ ทุกคนกดเข้าไปตรงนั้นเลยนะคะ กดเลยค่ะ กดเลย กดเลยนะคะ เดี๋ยวมี ทำตามลูกศรเลยนะคะ ทุกคน ทำตามลูกศรเลยนะคะ ทุกคนกดอะไรทำตามลูกศรให้หมดเลยนะคะ ทุกคน ทำตามให้เลยหมดเลยนะคะ ทุกคนทำตามลูกศรหมดเลยนะคะ
ต่อมานะคะพิมพ์คำว่าอิโมจิไอโฟนนะคะ แล้วก็กดคำว่าอื่นๆที่มันเป็นลูกศรนะคะ นี่แล้วก็จะมีเลยนะคะทุกคนเนี่ยมีหลากหลายอันมากเลยนะคะพอเลื่อนลงไปมันก็จะไม่ค่อยมีเลยนะคะ แล้วลงไปอ่ะมันก็จะไม่ค่อยมีมันมีแต่อยู่ทางบนนะคะทุกคนก็แบบสามารถส่งให้เพื่อนว่าเราใช้ไอโฟนอะไรอย่างนี้ได้นะคะทุกคน มันมีแต่อยู่ทางบนทางล่างอ่ะมันไม่ค่อยมีมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนมันเป็นอีโมจิไอโฟน ของปลอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใครที่อยากให้ทำอะไรนะคะ สามารถอะไรได้เลยนะคะทุกคน สามารถ อันนั้นได้เลยค่ะทุกคนสามารถขอมาหรือคอมเมนต์ได้เลยอ่ะสอนทำอะไรนะคะแต่เราจะสอนทำหมดเลย ง่ายมากเลยวิธีนี้ ทุกคนอย่าลืมไปใช้ตามนะคะทุกคนบายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ